สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ แนนโดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แนนมารีวิวนะคะ ท่ามกลางนะคะ อากาศร้อนระอุวันนี้เลยนะคะกลางวันเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แนนจะมารีวิวให้ดูนะคะ เป็น รุ่นเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่แบบว่าแต่ง บางส่วนนะคะ กับแต่งเต็มนะคะ เป็นรุ่นของ Everest นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าสปอร์ตเนี่ย ก็คือจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะคะของ Everest นะคะ EVEREST Sport นะคะ เครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ รุ่นใหม่แล้วนะคะ 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็แต่ละการตกแต่งนะคะ จะไม่เหมือนกันแบบไหนบ้างนะคะ คือความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าท่านไหนเนี่ยอยากได้ส่วนลด ท่านไหนอยากได้เป็นชุดตกแต่งนะคะ สามารถบอกได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอโทษนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดต่อแนนมาแล้วนะคะ แล้วก็บางทีแนนไม่ได้รับสายนะคะ หรือว่าตอบแชทไลน์ช้านะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแนนขับรถนะคะ แล้วก็เดินทางไปส่งรถหรือว่ากำลังแต่งรถอยู่นะคะ ก็จะทำให้ตอบล่าช้านิดนึงนะคะ บางทีเราขับรถเนี่ยเราไม่ได้ใส่ small talk หรือว่าหูฟังเนี่ยมันก็จะรับสายค่อนข้างลำบากนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แล้วก็แต่จะพยายามนะคะ รีบตอบกลับแล้วก็รีบโทรกลับให้เร็วที่สุดนะคะ ต้องขอประทานโทษจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ EVEREST Sport นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่ากำลังฮิตเลยนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ก็เป็นสียอดฮิตเหมือนกันนะคะของ Everest นะคะ คันนี้นะคะเรามาดูก่อนนะคะว่ารถเดิมๆนะคะของ EVEREST Sport นะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ คือจะเป็นกระจังเดิมของตัวรถเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกแบบนี้นะคะเขาติดให้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะทำเป็นสีดำ ดำเงาให้นะคะ แบบนี้นะคะEVEREST Sport นะคะ ก็แต่งมาให้แล้วนะคะ บางส่วนนะคะ แต่ว่าที่ลูกค้านิยมเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนนะคะเป็นแม็กนะคะแม็กก็จะเป็นแม็กของ Fuel นะคะ เป็นแบบก้านคู่แบบนี้นะคะ เป็นแม็กแท้นะคะของ Fuel นะคะ ยางนะคะก็จะเป็นยาง BF Goodrich นะคะ ยางก็ BF แท้เลยเหมือนกันนะคะ ซีรีส์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะของยาง ตัวนี้เนี่ยคือขอบ 20 นะคะแม็กขอบ 20 นะคะ ยางข้าง 20 เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเราจะให้เห็นว่าเดิมๆนะคะรถก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ คันนี้ก็จะเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้นะคะ ตามโปรโมชั่นนะคะแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกโปรแบบไหนลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าซีรีส์แต่งเต็มนะคะ เป็นแบบไหนนะคะนี่คือรุ่นเดียวกันนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าก็เลือกเป็นแม็ก Fuel เหมือนกันนะคะยาง BF Goodrich เหมือนกันนะคะ ขอบ 20 ค่ะ แล้วก็ ด้านนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนนะคะกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้ามัสแตงนะคะ แล้วก็ยังคงตัวหนังสืออะคริลิกบนนี้เหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้ามัสแตงก็จะดูใหญ่นะคะ ดูหรูนะคะ เป็นม้าสีเงินนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะแต่งเป็นชุด วิกเตอร์นะคะ สเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ คันนี้ก็จะทำให้แบบว่าดูสวยขึ้นนะคะ ดูเท่ขึ้นนะคะสำหรับอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ จะเห็นชัดเจนนะคะ EVEREST ก็จะมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่ง EVEREST เนี่ยเป็นรถรุ่นที่แบบว่าออปชันนะคะ ครบมากๆเลยนะคะ ชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทั้งข้างหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดครอบนะคะ เป็นสีดำดำด้านนะคะ อันนี้ก็ดำด้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็จะ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็น ครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำด้านให้นะคะ แล้วก็มีกันสาดนะคะ คันนี้นะคะ พิเศษตรงที่ว่าใส่หลังคาแครี่บอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดครอบมือแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะเราติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ภายในนะคะ เราปูพรมกระดุมให้นะคะไม่ใช่พรมกระดุมนะคะขออนุญาตเป็นพรม 9D นะคะ ที่แบบว่าติดคือรอบคันเลยนะคะ อันนี้นะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นด้ายสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งรถสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดินด้ายตะเข็บคู่สีน้ำเงิน เราก็เลยติดพรมเป็นสีน้ำเงินให้นะคะ หัวเกียร์นะคะ จะเป็นหัวเกียร์แบบใหม่แล้วนะคะ อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ 180 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ แบบนี้ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นรถปีผลิตปี 2020 เนี่ย เราสามารถเติม B20 ได้เลยนะคะ ส่วนออปชันนะคะต่างๆ เนี่ยก็จะมีครบเลยนะคะ ทั้ง Cruise Control นะคะ LIM นะคะ กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ เบรกนะคะ ทุกอย่าง ABS EBD อะไรเนี่ยนะคะ มีครบหมดเลยนะคะ ออปชันครบมากๆ มี scuff plate ให้ด้วยนะคะ เป็นชายบันไดกันรอยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ติดให้รอบคันแบบนี้ค่ะ ต้องไปไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดกำลังมาแรงเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคาดเอวนะคะของ EVEREST ค่ะคันนี้เนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกนะคะ จะขึ้นสีแดงนะคะ แต่ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นไฟ LED สีขาวนะคะ แล้วก็เห็นที่บอกนะคะเป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ จะมีสีดำสี two-tone แบบนี้นะคะ แล้วก็ท่อนะคะจะเป็นท่อคู่สองด้านเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ฝาท้ายนะคะคันนี้นะคะสามารถ เป็น hands-free ด้วยนะคะ สามารถเตะเปิดได้นะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ในตัวนะคะด้านท้ายก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่น EVEREST Sport นะคะ เรามีเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้งที่แบบว่าแต่งเต็มนะคะกับแบบที่เปลี่ยนบางส่วนนะคะ ใส่แม็กเฉพาะบางส่วนนะคะ แล้วก็แต่งเฉพาะบางส่วนนะคะ แล้วโปรนะคะของลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าท่านไหนนะคะ อยากได้โปรแบบไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้คือ แค่ลูกค้ากดกระดิ่งนะคะ หรือว่ากดแชร์เนี่ยก็ทำให้แบบ แนนนะคะมีกำลังใจที่จะแบบทำงานนะคะ แล้วก็ ขอสัญญานะคะว่าจะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ดูแลรถของลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ